การเจอมาสเตอร์ดีลักในป่าทำให้มากิมั่นใจมากขึ้นว่ารันยังอยู่จากคำบอกกล่าวแต่คำถามคือรันอยู่ที่ไหนและทำไมถึงยังไม่ปรากฏตัวสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง Home School ตอนที่ สิบ หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูกดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณาสมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลยต่อเมลเดิมได้ทุกเดือนพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆประสบการณ์ยาวนานดูแลดุจญาติมิตรแจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท โบชิ ห้า หลังจากได้ยินเสียงร่ำร้องของมาสเตอร์ดีลักทำให้ซีนอรีบออกตามหาทันใดนั้นก็เจอกับมาสเตอร์ที่อยู่ในอาการหวาดกลัวพูดว่ารันรันยังอยู่ที่นี่รันยังอยู่ที่ Home School ซึ่งมาสเตอร์ดีลักมีอาการบาดเจ็บรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ทำให้เท้ามีแผลมาสเตอร์พูดวนไปมาว่าต้องหนีต้องหนีไปจากที่นี่ต้องหนีเดี๋ยวนี้ต้องหนีเท่านั้นแต่ทว่าทันใดนั้นเองมาสเตอร์ปราสาทกับครูพ่อบ้านก็ได้มาเจอมาสเตอร์ก็ถามซีนอว่ามาทำอะไรที่นี่แถมมาสเตอร์ดีลักก็ยังดูเลื่อนลอยถามอะไรก็ดูตอบไม่ได้สักอย่างอย่างกับว่าสติสตางค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและในความมืดนั่นเองก็มีอีกคนหนึ่งเดินก้าวเข้ามานั่นคือมาสเตอร์ยานีมาสเตอร์ปราสาทเลยถามว่ามาทำอะไรมึนมืดแบบนี้มาสเตอร์ยานีตอบว่าฉันมาตามหามาสเตอร์ดีลักตามเสียงร้องแล้วบังเอิญที่น้ำมันตะเกียงฉันหมดเลยมามืดๆแบบนี้มาสเตอร์ปราสาทดูสงสัยมาสเตอร์ยานีมากิเลยเข้าใจงั้นก็หมายความว่านอกจากพวกเรายังมีคนอื่นอยู่ในป่าหรอคะมาสเตอร์ก็ไม่ตอบใดๆตอบแค่ว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละพวกเธอกลับไปที่ Home School ได้แล้วมาสเตอร์ยานีได้สั่งการและส่วนมาสเตอร์ดีลักก็ขอให้ครูพ่อบ้านช่วยดูแลเชิญไปปฐมพยาบาลนั่นทำให้การลงโทษของทั้งซีนอได้ยุติลงเพราะค่ำคืนนี้มีเรื่องปั่นป่วนมากมายแต่เห็นได้ชัดว่ามากิสงสัยเรื่องของพี่รันว่าทำไมมาสเตอร์ดีลักถึงเป็นอาการอย่างเงี้ยแต่เมื่อถามไปก็ดูหวาดระแวงมาสเตอร์ยานีก็จ้องเธอแปลกๆราวกับว่าไม่ให้เธอพูดอะไรไปมากกว่านี้มาสเตอร์ยานีต้องมีความลับอะไรอยู่แน่ๆซีนอครุ่นคิดเรื่องอาการของมาสเตอร์ดีลักเมื่อคืนและมากิก็ยอมบอกความจริงกับเพื่อนสนิททั้งสามว่าพี่รันเจนซีคือพี่ชายแท้ๆของเธอแล้วเธอมาที่นี่ก็เพื่อตามหาพี่ชายและเมื่อคืนมาสเตอร์ดีลักก็ยังบอกว่ารันยังอยู่ที่นี่ที่นี่มันกว้างใหญ่จะขังใครสักคนมันก็ไม่แปลก Home School ก็ไม่ต่างอะไรจากคุกหรอกที่เบสได้กล่าวพวกนายก็รู้สึกใช่ไหมตั้งแต่มาอยู่ที่นี่มันมีอิสรภาพซะที่ไหนล่ะต้องอยู่ในกฎในเกมอยู่ในระเบียบเวลา ทำกิจกรรมใดๆก็ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนเวลากินเวลานอนแต่ไว้ก็เอะใจนึกขึ้นได้ว่าครั้งแรกที่เธอคิดจะหนีจาก Home School เธอได้ยินเสียงร้องบางอย่างในป่าหรือว่าอาจจะเป็นเสียงของพี่รันมันก็น่าจะเป็นไปได้มากิก็เล่าว่าเธอนั้นเคยสะกดรอยตามมาสเตอร์ไปแต่ก็ไม่สำเร็จผลสุดท้ายก็ไม่รู้ว่ามาสเตอร์ทำอะไรลับๆล่อๆในป่ายามวิกาลโดยที่พวกเราไม่รู้เลยว่าพวกเขามีการเคลื่อนไหวอยู่พวกมาสเตอร์มีพิรุธชอบกลแต่แล้วในตอนนั้นเองมาสเตอร์ดีลักก็ได้เดินผ่านมาทั้งซีนอเลยชวนคุยถามเรื่องเมื่อคืนมาสเตอร์ดีลักดูมีสติสตางค์เหมือนเดิมถึงแม้จะดูปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแต่นั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของเธอที่ชอบฮัมเพลงพูดจาเรื่อยเปื่อยและเมื่อมากิถามเรื่องเมื่อคืนมาสเตอร์ดีลักก็ตอบคือว่าฉันเองก็จำไม่ได้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะฉันเพลียละมั้งเมื่อทั้งสี่พยายามถามถึงอาการมาสเตอร์ดีลักก็ให้เหตุผลว่าบางทีมันอาจจะมาจากยาที่ฉันกินก็ได้จ้ะฉันต้องกินยาเพื่อให้นอนหลับมันอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้ฉันนอนละเมออะไรประมาณนี้แหละฉันเป็นบ่อยไม่ต้องกลัวนะและเมื่อทั้งสี่เซาซีต่อไปมาสเตอร์ปราสาทเลยเข้ามาแทรกบทสนทนาบอกว่านี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่พวกเธอไม่ต้องยุ่งหรอกมาสเตอร์ดีลักครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรอะไรๆกินกันดีไหมมาสเตอร์ดีลักก็เอออว่าดีดีดีฉันหิวอยู่พอดีปล่อยให้เด็กมันอดเอาเพราะเจ้าพวก Gen หกพวกเนี้ยมันยังไม่ผ่านบททดสอบของมาสเตอร์แชมป์เลยมาสเตอร์ดีลักดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากเมื่อคืนทั้งที่เมื่อคืนยังดูแปลกๆแต่ตอนนี้กลับไม่รู้อะไรเลยสักอย่างแผลก็ได้รับการรักษาอาการพูดจาแปลกๆก็หายไปมันเหมือนอาการของฮิวโก้และจริงใจหลังจากออกมาจากห้องขังหรือว่าคำตอบมันอยู่ที่ห้องรักษากันล่ะซึ่งห้องรักษามันอยู่ไหนพวกเขาก็ไม่รู้มีคำถามมากมายที่ยังกระตุกจิตกระชากใจและยังอยากหาคำตอบแต่แล้วทันใดนั่นเองเป็นหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกทั้งสี่ให้ไปรวมตัวกับทุกคนเมื่อทั้งสี่ถามว่าไปรวมตัวทำไมเป็นหนึ่งก็มีท่าทีเลิ่กลั่กบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยคุยตรงนี้ไม่ได้ตามเป็นหนึ่งมาก่อนละกันซึ่งเมื่อพวกเขาได้รวมตัวกันณห้องลับที่คาดว่าจะไม่มีการสอดส่องจากมาสเตอร์พวกเขากำลังวางแผนที่จะหนีออกไปจากที่นี่อยู่ไปก็ถูกทำโทษอดข้าวอดอาหารกับหลักสูตรบ้าๆที่ให้พวกเราทำอ่ะทั้งหมดรวมหัวกันแล้วปรึกษาตอนที่ทั้งสี่ถูกทำโทษแต่มันคงเป็นไปได้ยากถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทั้งสี่เพราะทั้งสี่คือคนที่เก่งที่สุดในรุ่นแล้วมั้งโดยเฉพาะมากิที่มีการวางแผนที่ซับซ้อนซึ่งน่าจะอันตรายพอสมควรกับการหนีในครั้งนี้เนี่ยฮิวโก้กับจริงใจเคยขโมยรถออกไปจากที่นี่สุดท้ายน้ำมันก็หมดกลางทางไม่สำเร็จสักทีเลยต้องวอนทั้งสี่ช่วยคิดแผนหนีให้หน่อยซึ่งนั่นก็ทำให้มากิปิ๊งไอเดียว่าพวกเรานั้นเข้ามาที่นี่ยังไงก็ต้องออกไปอย่างนั้นรถบัสไงรถบัสที่พาพวกเราเข้ามาถ้าได้กุญแจรถมาได้อาจจะออกไปได้ก็ได้เพราะรถบัสเป็นรถคันเดียวที่สามารถบรรทุกพวกเราได้ทั้งหมดและน่าจะเดินทางได้ไกลที่สุดจากจำนวนรถที่มีใน Home School ก็เป็นได้เลยวางแผนกันว่าจะสร้างสถานการณ์วุ่นวายให้มาสเตอร์หันเหความสนใจไปที่อื่นก่อนจะเอาตัวแทนกลุ่มหนึ่งไปขโมยกุญแจรถในห้องท่านอามินถ้ากุญแจรถบัสจะอยู่ที่ไหนได้ล่ะถ้าไม่ใช่ห้องท่านอามินเพราะมันเป็นที่ ที่น่าจะปลอดภัยมากที่สุดเมื่อได้กุญแจรถมาแล้วพวกเราก็แค่ขับหนีออกไปมันคงไม่ใช่เรื่องยากมากเท่าไหร่ถ้าพวกเราร่วมมือกันนั่นเป็นการวางแผนของทั้งสิบสามคนใน Home School นักเรียน Gen หกได้แบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยซึ่งเวลาลงมือนั่นก็คือคืนนี้แต่ทันใดนั้นเองจู่ๆจริงใจก็เหม่อลอยเพื่อนเรียกทักก็ไม่ตอบพยายามเรียกสตินางก็ยังแข็งทื่ออย่างกระโดนคาถานะจังงังเมื่อไปสะกิดมากเข้าจู่ๆนางก็กรีดออกมาก่อนจะเป็นลมอย่างไม่รู้ตัวซึ่งเพื่อนๆก็ต่างผวากับอาการของจริงใจรีบพาไปส่งมาสเตอร์แพรพรมาสเตอร์ก็บอกแค่ว่าบางทีจริงใจอาจจะพักผ่อนน้อยเลยเป็นลมเป็นแล้งไปเธออาจจะเครียดนะหลักสูตรที่เนี่ยมันหนักครูเข้าใจดีทุกคนมักจะเป็นกันถ้าพักผ่อนให้ดีกินข้าวให้ครบก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ที่เบสกล่าวว่ามาสเตอร์แชมป์สั่งงดอาหารพวกเรามาสเตอร์แพรพรก็ตอบว่านั่นเป็นเส้นทางที่พวกเธอเลือกเองนะจ๊ะฉันบังคับไม่ได้หลักสูตรก็ต้องเป็นไปตามหลักสูตรกฎก็ต้องเป็นไปตามกฎพวกเธอต้องเคารพกฎและปรับตัวอยู่กับมันให้ได้เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะแต่ก่อนที่มาสเตอร์แพรพรจะจากไปเธอเลี้ยวหลังกลับมาสบสายตาไปที่มากิก่อนจะแสยะยิ้มราวกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในใจที่จะบอกกล่าวเพื่อนๆได้ถามจริงใจว่าเธอไหวหรือเปล่าเมื่อทุกคนพร้อมขั้นตอนการหนีก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยมากิและไว้ได้ไปที่ห้องสวิตช์ไฟเพื่อดับไฟใน Home School ยามวิกาลนั่นทำให้เกิดความปั่นป่วนเพลงก็วิ่งเจ็ดมาบอกเรามาสเตอร์ว่าไฟไหม้ค่ะไฟไหม้มาสเตอร์ไฟไหม้ที่ห้องโถงใหญ่ค่ะนั่นทำให้มาสเตอร์รีบวิ่งกรูออกมาซึ่งไม่รู้ว่าไฟมาจากที่ไหนมีแต่ควันที่คุกรุ่นแต่แล้วไม่นานเรียกหา headmaster คะไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ที่ห้องครัว headmaster ยานีเลยแจ้งให้มาสเตอร์ปราสาทไปดูที่สนามหญ้าเดี๋ยวฉันกับมาสเตอร์แพรพรจะไปดูที่ห้องครัวนั่นทำให้เด็กๆมีโอกาสรวมตัวกันโดยทิ้งให้ที่เบสกับนายก่อกองไฟที่สนามหญ้าเพื่อสร้างความปั่นป่วนแต่ไม่นานมาสเตอร์ปราสาทก็โผล่มาที่เบสบอกให้นายวิ่งแยกกันคนละทางมาสเตอร์จะได้ตามตัวไม่ได้ก่อนจะไปรวมตัวกันณจุดนัดหมายไม่นานสองแฝดอภินิหารก็วิ่งมาพร้อมกุญแจรถได้มาอย่างง่ายเลยเว้ยมันอยู่ในห้องท่านอามินอย่างที่มากิคิดเลยแค่เปิดลิ้นชักก็เจอไม่อยากเชื่อว่ามันจะง่ายขนาดนี้มากิก็คิดว่ามันแปลกๆอะไรมันจะง่ายขนาดนี้แต่นี่มันไม่ใช่เวลาคิดนะเว้ยรีบไปดีกว่าเวลามีน้อยทุกคนกำลังจะวิ่งไปที่รถบัสแต่ท่านอามินก็ได้มาดักทางเอาไว้แล้วพวกคุณแน่ใจแล้วนะว่านี่เป็นแผนการที่รัดกุมคิดหรือไงว่าผมจะไม่รู้ถึงการเคลื่อนไหวของพวกคุณเนี่ยผมยอมรับว่าผมผิดหวังผิดหวังว่าไอ้แผนเด็กๆแบบเนี้ยเกิดจากมันสมองนักเรียนเจนหกของ Home School ที่ผมภาคภูมิเพราะแผนพวกคุณมันตื้นมากตื้นจนผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็สามารถจับทางพวกคุณได้เด็กๆเลยประท้วงว่าพวกเราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วใช่ทุกคนตอบว่าใช่พวกเราต้องการกลับบ้านกลับไปหาครอบครัวกลับไปหาญาติมิตรของพวกเราอ่ะปล่อยพวกเราไปพวกเราอยากกลับบ้านท่านอามินเลยกล่าวว่าบ้านเหรอกลับไปหาครอบครัวแล้วพวกคุณรู้ได้ยังไงว่าครอบครัวของพวกคุณเนี่ยอยากจะให้พวกคุณกลับไป นายเลยตอบว่าทำไมครอบครัวไม่อยากพวกเรากลับไปล่ะพวกเราเป็นลูกหลานเป็นคนในตระกูลไม่มีทางที่ครอบครัวจะไม่ต้อนรับพวกเราหรอกครับท่านอามินถึงกับอ๋อน่าสนใจเนี่ยเหรอคือความหมายของคำว่าครอบครัวในความคิดคุณน่ะแค่สายเลือดเดียวกันที่เบสเลยโต้ว่า Home School ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ครอบครัวสำหรับพวกเราคนที่เหลือก็ตอบว่าใช่ใช่ไม่ใช่บ้านเว้ยไม่น่าอยู่ด้วยมีแต่กฎบ้าๆท่านอามินเลยตอบว่าอืมเอาละเอาละถ้าพวกคุณยืนยันว่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้วตัวผมนั้นจะบังคับอะไรพวกคุณได้แสดงว่าท่านอามินจะปล่อยพวกเรากลับใช่ไหมคะบิลได้ถามท่านอามินก็ตอบว่าให้มากกว่านั้นด้วยผมจะให้ครูพ่อบ้านขับรถไปส่งพวกคุณทุกคนถึงสถานที่ที่พวกคุณเรียกว่าบ้านมากิเลยเอะใจอีกแล้วว่าทำไมท่านอามินถึงปล่อยพวกเราไปเลยคะท่านอามินเลยกล่าวก็ในเมื่อพวกคุณไม่ได้คิดว่าที่นี่คือบ้านผมก็ไม่สามารถจะบังคับพวกคุณให้อยู่ที่นี่ต่อไปได้ที่เบสก็ถามต่อแล้วก่อนหน้านี้ท่านอามินบังคับพวกเราทำไมครับท่านอามินเลยตอบว่าเรื่องนั้นพวกคุณต้องเอาไปคิดเอาเองไม่นานครูพ่อบ้านก็เดินมาพร้อมกับถาดคุกกี้บอกให้ทุกคนครับได้เวลาออกเดินทางใครที่จะออกจาก Home School เชิญรับประทานคุกกี้และเดินไปที่รถได้เลยครับยีนก็โมโหว่าทำไมต้องกินคุกกี้เราด้วยจะวางยาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยท่านพ่อบ้านเลยกล่าวว่ามันเป็นกฎของ Home School แต่ถ้าคุณอยากกลับก็ต้องกินตามเงื่อนไขของพวกเราซึ่งฮิวโก้และจริงใจเป็นคู่แรกที่เดินไปหยิบมันเอาเข้าปากและไปรอในรถไม่นานเพื่อนๆก็ต่างเรียงรายไปทีละคนสองคนจนเหลือแค่มากิที่เบตไหวและนายนั่นก็เพราะว่ามากิไม่ได้คิดจะกลับบ้านแต่แรกอยู่แล้วถึงแม้จะเป็นคนวางแผนเพราะมากิไม่มีบ้านหรือครอบครัวที่ต้องกลับไปหาพวกแกกลับไปเถอะฉันอยู่ได้ถึงเรากลับไปก็ไม่มีใครให้ไปหาอยู่ดีไม่มีคนที่รักไม่มีคนให้คิดถึงและไม่มีคนที่ต้องกังวลและห่วงใยเหมือนพวกเธอซึ่งเพื่อนๆก็เข้าใจแล้วกล่าวลากันซึ่งทิเบตก็เป็นคนสุดท้ายที่บอกลามากิทิเบตดูแลตัวเองดีๆนะก่อนจะเดินไปหยิบคุกกี้และขึ้นรถตามที่ครูพ่อบ้านได้กล่าวสุดท้ายท่านอามินเลยเดินมาหามากิเพราะสนใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ผมดีใจนะที่คุณเลือกอยู่ที่นี่ก่อนจะเดินจากไปไปหานักเรียนที่เขาภาคภูมิมากที่สุดนั่นคือรันที่กำลังวิดพื้นฟิตร่างกายหลังจากที่นอนมาทั้งวันท่านอามินมาพร้อมกับจานอาหารกล่าวอรุณสวัสดิ์ในยามเช้ากับรันผมมีข่าวแจ้งให้คุณทราบว่าเมื่อคืนนี้เด็กนักเรียนเจนหกได้กลับบ้านแล้วซึ่งรันก็ดูไม่แปลกใจและถามกับท่านอามินว่ามันจะไม่ใจร้ายกับพวกเขาไปหน่อยหรอครับท่านอามินเลยตอบว่านั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการไงรันเลยโต้ว่าพวกเขาไม่รู้นี่ครับว่าทำไมต้องมา Home School ท่านอามินก็ตอบว่าช่วยไม่ได้มันคือหนึ่งในบทเรียนที่พวกเขาทุกคนจะต้องเรียนรู้คุณเองก็เคยผ่านมาแล้วไม่ใช่หรือไงรันก็ตอบว่าไม่ว่ายังไงท่านก็ควรบอกความจริงกับพวกเขานะครับเพราะมันเจ็บปวดที่ต้องเจอเรื่องแบบนั้นน่ะท่านก็ตอบว่าใช่ มันเจ็บปวดมากเลยล่ะไม่มีอะไรเจ็บปวดมากกว่าการที่เขาถูกครอบครัวของตัวเองทำร้ายหรอกแต่ก็น่าแปลกมีนักเรียนคนหนึ่งที่เลือกจะอยู่ที่ Home School ต่อผมก็อยากรู้จริงๆนะว่าทำไมเขาถึงอยากอยู่ที่ Home School ซึ่งนั่นก็ทำให้รันคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งแต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้เพื่อปกปิดความสัมพันธ์เมื่อท่านอามินจากไปรันก็ได้แต่พูดกับตัวเองว่าพี่เคยบอกแล้วใช่ไหมรินว่าไม่ต้องมาที่นี่และออกอาการไม่พอใจกับสิ่งที่เขาไม่คาดหวังและแก้ไขอะไรไม่ได้ตัดภาพมาที่นักเรียน Home School ทั้งสิบสองคนที่เลือกกลับบ้านได้ถูกปลุกโดยครูพ่อบ้านให้ตื่นจากภวังค์และกล่าวบอกกับทุกคนว่าเรามาถึงที่หมายแล้วรถของ Home School จะรอทุกคนอยู่ที่นี่รีบกลับมานะครับและทุกคนก็แยกย้ายกลับไปหาสิ่งที่เรียกว่าครอบครัวตามความเข้าใจของตัวเองตัดภาพที่มากิตอนนี้ก็กินมื้อเช้าอยู่คนเดียวมาสเตอร์ปราสาทก็อาสามานั่งเป็นเพื่อนด้วยซึ่งมากิก็รู้ได้ทันทีว่ามาสเตอร์มีอะไรกับหนูหรือเปล่าคะเพราะปกติก็ไม่เคยโผล่หน้ามานั่งคู่กันแบบเนี้ยมาสเตอร์ปราสาทก็ตอบว่าผมก็อยากรู้ว่าคุณคิดยังไงที่จะต้องอยู่ที่นี่คนเดียวเธอก็ตอบว่าก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะมีมาสเตอร์อยู่ด้วยนี่ไงมาสเตอร์ปราสาทยังพูดต่อว่าคิดถึงเพื่อนๆไหมมากิตอบว่าก็คิดถึงนะคะแต่ให้ทำยังไงได้ล่ะมาสเตอร์ปราสาทยังคงถามต่อว่าไม่เป็นห่วงพวกเขาหรอมากิไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นห่วงในเมื่อพวกเขาได้กลับบ้านได้ไปอยู่กับครอบครัวมาสเตอร์ปราสาทก็ยิ้มและก็ไม่ตอบใดๆตัดภาพมาที่ไว้เธอได้กลับบ้านมาก็เห็นว่ามีพนักงานมาขนของออกจากบ้านสองแฝดอย่างเมฆและหมอกก็กลับบ้านมาเจอพ่อกับผู้หญิงแปลกหน้าที่นั่งตักพ่ออยู่เป็นหนึ่งก็กลับมาเจอแม่ที่ตั้งคำถามว่าลูกกลับมาทำไมเป็นหนึ่งก็ตอบแม่อย่างตรงๆว่าหนูอยากกลับบ้านหนูคิดถึงแม่หนูอยากกลับมาอยู่กับครอบครัวแต่แม่กลับตอบออกมาว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าครอบครัวหรอกนะมาสเตอร์ปราสาทพูดว่าคุณไม่คิดบ้างหรอว่าการที่เพื่อนพวกคุณกลับไปมันก็เป็นหนึ่งในหลักสูตรของ Home School มากิถึงกับอึ้งเลยนี่พวกมาสเตอร์จะทำอะไรกันแน่มาสเตอร์ปราสาทก็ส่ายหัวพวกผมไม่ได้ทำครอบครัวพวกนั้นต่างหากที่เป็นคนทำเพราะความจริงมันโหดร้ายเมฆและหมอกต้องมาเจอพ่อที่อยู่กับแม่ใหม่และไล่ให้ทั้งสองกลับไปที่ Home School ฟูจิก็โดนพ่อตบหน้าไม่พอใจที่ลูกกลับมาไอ้ลูกผู้หญิงไม่มีประโยชน์ฟูจิก็พูดสวนกลับไปอย่างกับป๋ามีประโยชน์งั้นแหละวันๆไม่ทำอะไรนอกจากมีเมียไปทั่วฟูจิอยากกลับบ้านมาเพราะนี่มันบ้านหนูในส่วนไว้ก็เจอกับน้าที่มีคำถามมากมายว่าทำอะไรกับบ้านหนูเนี่ยน้าก็ดึงหน้าเชิดใส่บอกว่านี่เป็นบ้านของคนในตระกูลฉันฉันจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของฉันไว้ก็โมโหว่าหนูมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้เหมือนกันน้าก็ตอบว่าเรื่องของแก แกไม่อยู่เองไม่มีใครดูแลแต่เด็กอย่างแกจะไปทำอะไรได้ฉันจ่ายเป็นล้านให้แกไปอยู่ที่ Home School แต่แกยังโง่กลับมาที่นี่โง่เหมือนพ่อแกไม่มีผิดพี่ฉันไม่น่าแต่งงานกับพ่อแกเลยทุกอย่างมันถึงพังไปหมดไว้สะเทือนใจกับสิ่งที่น้ากล่าวในส่วนของเป็นหนึ่งแม่ได้เสนอทางเดียวที่แม่จะช่วยลูกได้คือส่งลูกกลับที่ Home School เพราะว่าถ้าพ่อกลับมาพ่อก็คงไม่พอใจแน่ๆ master ที่ Home School ใจร้ายแม่ก็ตอบว่าพ่อของเป็นหนึ่งน่ะใจร้ายกว่า Home School เยอะลูกก็รู้ไม่ใช่หรือเพลงก็มาเล่าเรื่องราวใน Home School กับแม่ฟังว่าพวก master ใจร้ายกับหนูเอาหนูไปขังให้หนูอดอาหารออกกำลังกายบ้าๆทั้งที่ร่างกายหนูแย่ขนาดเนี้ยแต่แม่ก็เข้าใจว่าเพลงนั้นโกหกเลิกแต่งเรื่องมาโกหกฉันได้แล้วนะฉันรู้ไตเธอแล้วไม่ต้องเอาเรื่องบ้าๆมาเรียกร้องความสนใจฉันมีงานเยอะแยะต้องทำไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องปัญหาเป็นตัวของแกหรอกกลับไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ลูกจะมาเรียกร้องความสนใจแบบนี้ไม่ได้แล้วหัดโตได้แล้วนะเพลงถึงแม้เพลงจะยืนกรานว่าตนไม่ได้โกหกแต่แม่ก็ไม่ได้ไว้วางใจเธออีกต่อไปการโดนคนที่เรารักและเป็นห่วงมากที่สุดขับใส่ไล่ส่งมันเจ็บปวดมากสำหรับเพลงตัดกลับมาที่ไว้เธอมีคำถามมากมายจะถามนะแต่สิ่งหนึ่งที่เธอถามเป็นอย่างแรกคือน้าตั้งใจทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วหรอให้หนูไปอยู่ที่อื่นเพราะอยากได้สมบัติของพ่อแม่หนูเนี่ยนะน้าก็ตอบว่าใช่เพราะว่าแกมันนอกคอกสร้างแต่เรื่องสองแฝดก็ถามพ่อว่าแม่อยู่ไหนพ่อก็ยิ้มเสยะว่าแม่แกหรอหายหัวไปตั้งแต่เซ็นใบหย่าแล้วนู่นไปอยู่เมืองนอกนู่นพอได้เงินค่าเซ็นใบหย่าก็ไม่เหลียวแลถามถึงพวกแกเลยสักคำตอนเซ็นแม่แกก็บอกชัดเจนว่าไม่ขอรับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูพวกแกแล้วฉันจะทำอะไรได้นอกจากส่งพวกแกไปอยู่ที่อื่นฟูจิก็ยังคงโต้เถียงกับพ่ออยู่ว่าทำไมป๊าต้องทำกับหนูขนาดนี้ป๊าก็ตอบว่าพ่อแกทำให้อ้วอับอายขายขี้หน้ายังไงล่ะเข้าใจไหมจะไปไหนก็ไปไม่ต้องกลับมาที่นี่อ้วไม่อยากเห็นหน้าลืออีกครอบครัวแท้จริงมันโหดร้ายเพียงแค่ใส่เลือดเดียวกันใช่ว่าจะรักกันได้ไว้ก็มีเรื่องอยากจะบอกน้าเหมือนกันได้ค่ะนะน้าจะเอาบ้านหลังนี้ไปก็ได้เอาไปเลยแต่หนูขอขอสักอย่างตอบแทนได้ป่ะน้าก็ตอบว่าได้สิแกจะเอากี่ล้านล่ะเธอก็ตอบว่าไม่ถึงล้านหรอกค่ะทีเดียวก็พอก่อนจะซัดมาขวาใส่หน้าน้าจนล้มขมำน้ากลัวจนงอหัวไม่ขึ้นเลยสองแฝดก็โดนพ่อตะเพื่อใส่แม่ก็ไม่รู้หนีไปไหนได้เงินก็ไม่อยู่แถมพ่อก็ไม่ต้องการเลี้ยงดูทั้งสองอีกด้วยสุดท้ายทั้งสองก็เหลือแค่กันและกันนี่สินะที่เรียกว่าบ้านไม่ใช่ safe zone ทุกคนต่างเจ็บปวดกับความจริงที่ต้องเผชิญส่วนจริงใจก็กลับบ้านมาขนทรัพย์สินว่าจะไปอยู่พัทยาไป enjoy กับชีวิตหลังจากที่โดนขังมานานซึ่งฮิวโก้ก็ไม่ได้คิดอยากกลับบ้านตัวเองที่รักอยู่ไหนเราก็จะไปอยู่นั่นเมื่อพร้อมกันแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางได้แต่ไม่ทันจะออกจากบ้านพ่อของจริงใจก็เหม็นเสียก่อนแกเอาผู้ชายเข้าบ้านมาขโมยสมบัติฉันทำนิสัยเหมือนแม่ไม่มีผิดก่อนที่พ่อจะฟาดมาตบหน้าจริงใจ ซึ่งฟาดที่สองฮิวโก้ก็มาช่วยห้ามปรามพ่อกลัวซะที่ไหนล่ะมีปืนเหน็บอยู่ที่เอวก็ชักปืนออกมาขึ้นลำกล้องจริงใจก็ฟาดพ่อจนสลบจากด้านหลังช่วยฮิวโก้ได้ทันเวลาพอดีส่วนนายก็กำลังนั่งคุยกับพ่อถึงเหตุผลที่กลับบ้านมาเพราะเหตุผลแบบนี้เองเหรอแค่นี้เนี่ยนะทำไมแกถึงอดทนไม่เก่งวะเสียเวลาเสียเวลาเป็นบ้าซึ่งนายก็น้อยอกน้อยใจว่าพ่อทำแบบนี้กับคนในครอบครัวหรอคนในตระกูลที่พ่อรักนักรักหนาพ่อก็หันกลับมาพูดว่าแกอยากรู้จริงๆเหรอว่าทำไมฉันถึงส่งแกไปที่ Home School ตัดภาพมาที่บิวเธออยู่ในบ้านได้ไม่นานจู่ๆก็มีคนปาหินเข้ามาในบ้านเลยรีบฟ้องพ่อพ่อก็พาบิวไปซ่อนเกรงว่าจะอันตรายตอนนี้ชาวบ้านกำลังไล่ทุบตีบ้านเธอประณามพ่อเธอที่เป็นนักการเมืองชั่วบิวก็อยากให้พ่อออกไปขอโทษสารภาพความจริงดีกว่าหลบหนีอยู่แบบเนี้ยแต่พ่อไม่เอาขอโทษไปก็คุกสิลูกพ่อเอาตัวรอดได้แต่ลูกอ่ะคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วลูกต้องกลับไปที่นั่น Home School ปลอดภัยสำหรับลูกมากที่สุดแล้วก้อนหินมากมายที่โยนเข้ามาในบ้านล้วนแล้วแต่มีข้อความบิวก็เอามาอ่านใจความว่ามึงทำลายครอบครัวกูกูขอให้ครอบครัวมึงชิบหายนั่นทำให้บิวหวั่นเกรงเป็นห่วงพ่อแต่พ่อก็ไม่อยากติดคุกและอยากให้ลูกไปอยู่ไกลๆจะได้ไม่ตกอยู่ในอันตรายด้วยส่วนยีนก็มานั่งอยู่ที่กองขยะจนป้าคนหนึ่งได้มาถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ยีนก็ตอบพ่อบอกว่าผมเป็นขยะผมก็เลยมาอยู่ที่นี่ครับยีนที่ดูแข็งกร้าวความจริงเขาอ่อนไหวเพราะเขาเป็นลูกที่พ่อไม่ต้องการตัดกลับมาที่มากิที่หวั่นเกรงว่าเพื่อนๆจะต้องไปเจออะไรบ้างเพราะตลอดมาเธอเป็นตัวตั้งตัวตีในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหากับเพื่อนตอนนี้ไม่มีเธอแล้วเพื่อนจะเป็นยังไงโดยเฉพาะที่เบสที่เจอเรื่องที่เลวร้ายมากที่สุดกลับบ้านมาก็เจอข่าวร้ายที่เขาไม่คาดฝันว่าแม่นั้นจะจากไปเสียแล้วแม่ไม่ได้อยู่รอเขาที่บ้านมีแค่รูปกับธูปที่จุดไว้อาลัยผมสงสารน้องๆนะครับรันได้กล่าวที่ต้องเจออะไรแบบนี้พวกเขายังเป็นแค่เด็กการเป็นนักเรียน Home School เนี่ยมันหนักหนาเกินไปสำหรับพวกเขามันไม่ได้พิเศษอะไรเลยเป็นแค่คนที่ครอบครัวไม่ต้องการมาสเตอร์แพรพรก็ตอบว่าเปล่านะจ๊ะเด็กนักเรียน Home School ทุกคนเป็นคนพิเศษนะเพียงแต่พวกเขาไม่รู้ฉันรักเด็กนักเรียนของฉันทุกคนรันเลยกล่าวว่าถ้ามาสเตอร์รักนักเรียนจริงมาสเตอร์ก็ปล่อยผมไปสิครับซึ่งมาสเตอร์ก็ตอบว่าไม่ได้ท่านอามินต้องไม่ยอมรับแน่ๆรันเลยขึ้นเสียงว่าแล้วมาสเตอร์ไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอครับจะปล่อยให้ Home School เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอไหนมาสเตอร์บอกว่าที่นี่คือบ้านแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่บ้านแล้วมันเป็นที่ที่คนรวยจ่ายเงินเป็นล้านๆแล้วเอาลูกตัวเองมาทิ้งเอาไว้ที่นี่มาสเตอร์แปรพรก็หวั่นเกรงรันเธอก็รู้นี่ว่าท่านอามินไม่ได้ทำเพื่อเงินท่านอามินมีแผนการสำหรับนักเรียน Home School เสมอซึ่งรันก็รู้ว่าแผนการที่ท่านอามินเตรียมไว้มันผิดแล้วยาที่มาสเตอร์ให้ผมกินมันก็ไม่มีทางได้ผลมาสเตอร์เลยเถียงว่าแต่ยานั่นมันได้ผลกับคนอื่นนะรันและตอนนี้ท่านอามินกำลังเริ่มแผนการขั้นตอนต่อไป ซึ่งรันก็ไม่เห็นด้วยแต่ยังไงเนี่ยมาสเตอร์ก็ต้องหยุดท่านอามินนะครับก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้มาสเตอร์เพพรก็ตอบว่ามันไม่ทันแล้วรันตอนนี้ท่านอามินเจอคนที่เหมาะสมแล้วคนที่จะนำภารกิจต่อไปของ Home School รันก็กังวลใครล่ะหรือว่ามากิหรอมาสเตอร์แปรพรก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่มากิทำให้รันโล่งใจแล้วเป็นใครล่ะครับและภาพก็ตัดไปที่ทิเบตที่กำลังร่ำไห้ต่อหน้ารูปภาพแม่ของตนท่านอามินได้มาหาทิเบตที่นี่เพราะว่าท่านอามินสัญญากับแม่ของทิเบตแล้วว่าจะดูแลคุณต่อเองท่านอามินได้มาปลอบและหลังจากนี้ทิเบตผมจะดูแลคุณเองตามคำมั่นสัญญาที่ให้เอาไว้คุณจะไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไปผมจะเป็นครอบครัวให้คุณเองถึงแม้เราสองคนจะไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดต่อกันก็ตามแต่มาสเตอร์พุทธพ่อของคุณคือเพื่อนสนิทของผมนั่นทำให้ทิเบตตกใจเข้าไปใหญ่เมื่อได้รู้ว่าพ่อของเขาก็เป็นมาสเตอร์ใน Home School เหมือนกันความจริงที่พ่อไม่เคยกล่าวก่อนที่ตอนนี้จะจบลงตอนนี้ Home School เริ่มดุเดือดไปทุกตอนอย่าลืมรับชมกันตอนต่อไปเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย